กองทัพเรือออกมายืนยันนะคะว่าการขอใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภานั้นไม่มีภารกิจแฝงทางการทหารค่ะส่วนที่ประชาชนบางส่วนแสดงความกังวลนั้นก็เป็นเพราะว่าได้รับข้อมูลที่บิดเบือนนะคะแล้วก็เสนอข่าวในด้านลบ พลเรือเอกดำรงศักดิ์ห้าวเจริญเสนาธิการทหารเรือให้สัมภาษณ์ยืนยันภายหลังที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีขอให้กองทัพเรือออกมาชี้แจงรายละเอียดกรณีนาซาขอใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาอีกครั้งในฐานะเจ้าของพื้นที่สนามบินอู่ตะเภา โดยระบุว่าขณะนี้ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ขององค์การนาซารวมทั้งอุปกรณ์อื่นๆของสหรัฐเข้ามาในสนามบินอู่ตะเภา ส่วนที่หลายฝ่ายออกมาตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีการใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาขนย้ายยุทโธปกรณ์ของสหรัฐนั้นเป็นการใช้ฝึกร่วมทางทหารต่อเนื่องจากการฝึกก็คือการฝึกคอบราโกและการฝึกร่วมผสมทางเรือซึ่งได้เสร็จสิ้นไปแล้ว พลเรือเอกดำรงศักดิ์กล่าวด้วยนะคะว่าไม่หนักใจที่กองทัพเรือต้องชี้แจงเรื่องนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมติของคณะรัฐมนตรีว่าจะตกลงอย่างไร หากการขอใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาของนาซาผ่านขั้นตอนแล้วกองทัพเรือก็มีหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกส่วนสหรัฐจะเข้ามาใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาก็ต้องทำตามขั้นตอนและประสานตามลำดับชั้น หากเป็นเครื่องบินหรือยุทโธปกรณ์ทางทหารต้องประสานตามขั้นตอนของกองทัพ
เข้ามาร่วมด้วยไม่ทราบว่าองค์กรองค์การนาซาเนี่ยจริงๆอ่ะมันคือพลเรือนที่แปรสภาพร่วมมือกับทางทหารของสหรัฐได้ไหมคะโดยโดยความมั่นคงที่ดูแลอยู่อะ
ผมเชื่อว่าสหรัฐเนี่ยเขาแยกกันเด็ดขาดนะครับทหารก็ทหารนะครับแต่ในขณะเดียวกันไอ้นาซาเราเห็นว่าอาจจะมีนักบินที่มาจากกองทัพอากาศมาทำงานนะครับเป็นไปได้เพราะว่าอะไรเพราะว่านักบินกองทัพอากาศเนี่ยถูกฝึกมาแล้วอย่างดีใช่ไหมครับเขาก็ต่อยอดนิดหน่อยมาใช้งานทางพลเรือนซึ่งมันอาจจะเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงขึ้นไปอีกมันก็เร็วขึ้นนะเพราะสภาพร่างกายก็พร้อมนะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วเขาแยกจากกันเด็ดขาดนะครับเด็ดขาด
ท่านคะในส่วนของกองทัพเรือมีความเป็นห่วง มีข้อห่วงใยอะไรที่เสนอไปทางรัฐบาลไหมคะว่าเรื่องนี้มันจะต้องแม้ว่าเราพร้อมจะสนับสนุนแต่ว่าเรามีข้อห่วงใยอะไรที่อยากให้ทำให้โปร่งใสอะไร
ก็ไม่มีครับเพราะว่าถ้าท่านรัฐบาลตัดสินใจอะไรก็คงคิดอย่างรอบคอบแล้วครับเราเป็นหน่วยปฏิบัตินะครับก็ยินดีพร้อมที่จะปฏิบัติตามที่ที่ที่เป็นเพื่อเราก็คิดว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป็นประโยชน์ส่วนรวมนะครับเราก็ยินดีที่จะปฏิบัติอยู่แล้วครับ
พลเรือเอกดำรงศักดิ์ยืนยันด้วยว่าพื้นที่ของสนามบินอู่ตะเภาสามารถรองรับการทำงานขององค์การนาซาไปพร้อมกับการใช้สนามบินในเชิงพาณิชย์ได้ ส่วนกรณีที่ประชาชนส่วนหนึ่งแสดงความกังวลนั้นเชื่อว่าสามารถทำความเข้าใจได้เพราะที่ผ่านมาได้รับข้อมูลที่ถูกบิดเบือนและนำเสนอไปในทางลบ